มหาดไทยทำการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของข้าราชการอย่างกว้างขวาง การย้ายตำแหน่งนี้มีผลกระทบต่อระบบการปกครองท้องถิ่น และเป็นเรื่องสำคัญที่ควรให้ความสนใจอย่างลึกซึ้ง การย้ายตำแหน่งของรองผู้ว่าปลัดจังหวัดและนายอำเภอ วันที่ 11 พฤศจิกายน ปลัดกระทรวงมหาดไทย ได้ลงนามในคำสั่งกระทรวงเพื่อย้ายข้าราชการตำแหน่งบริหารระดับต้นหรือรองผู้ว่าปลัดจังหวัด และนายอำเภอจำนวน 27 ตำแหน่ง ซึ่งมีผลตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายน เป็นต้นไป การย้ายตำแหน่งแต่ละตำแหน่งและผู้รับตำแหน่งใหม่ นายสมาวิทย์สุพรรณภัย จากตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ได้รับตำแหน่งใหม่ เป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม นายวีระฤกษ์วานิชกุล จากสกลนครไปย้ายไปนครพนม นายบุญธรรมถาวรทัศนกิจจากพังงา ไปเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นางสาวอรอาภาโลวีระจากหนองบัวลำพูไปย้ายไปพะเยา นายสุจินต์วาจากิจจากสมุทรปราการไปย้ายไปพัทลุง นายสมเกียรติวิริยกุลลันจากนครราชสีมาไปย้ายไปมหาสารคาม นายปิยพงษ์ชูวงศ์จากอุดรธานีไปย้ายไปลำพูน นายนิกูลธนวรเมธจากมุกดาหารไปย้ายไปสมุทรปราการ นายอำนาจเจริญศรีจากชลบุรีไปย้ายไปสมุทรสาคร นายเจริญแหวนเพชรจากบุรีรัมย์ไปย้ายไปสุรินทร์ นายรณรงค์เทพรักษ์จากมุกดาหารไปย้ายไปอุตรดิตถ์ แต่นี้ยังไม่จบ การย้ายตำแหน่งอื่นๆที่สำคัญ เพิ่มเติมอีก 16 ตำแหน่งที่ได้รับการย้ายตำแหน่งคือตำแหน่งอำนวยการระดับสูง